สวัสดีค่ะ อิสาน บ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวดำครับ
พาซดแกงปลาใส่ดอกผักติ้วแซ่บๆ กันมื้อเนี่ยค่ะ ปลาค่อใหญ่บ่มี เฮาก็ซื้อปลานิลมาโตน้อยๆ โตหนึ่งค่ะ ถ้วยหนึ่ง ถ้วยใหญ่ๆ เนาะ ต้มส้มเพิ่นเอิ้น ใส่ดอกผักติ้วค่ะ ปลาพี่น้อง ไปแกงปลาแล้วเด้อเนี่ยค่ะ ได้ปลาโตหนึ่ง นี่ค่ะ เครื่องเฮาก็ใส่พริก แต่ว่าคันผักติ้วส้มก็บ่ต้องใส่บักขามเด้อค่ะ ตัวนี้เพิ่นบ่ส้มหลาย เอาผักอีตู่ก็หลงใส่นำแล้วบัดเนี่ย
ใส่ลงไป
เกลือค่ะ กะชูรส
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า นัวๆ แกงอันนี้แกงง่าย ผักอีตู่แล้วก็ใส่ผักติ้วลงไปเลย ผักติ้วก็ใส่รสเด้อค่ะ ดอกผักติ้วพี่น้อง พอดีกันเนาะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บมื้อหน้ากำลังจะเริ่มป่งแล้วค่ะ อันนี้แบบว่าผักติ้วปลูกนำบ้านคนเพิ่นก็อันนั่นแน่
ใส่ลงไป
เดี๋ยวเราก็ใส่ปลาลงไปแล้วเด้อค่ะ โอ้ย ปลาสุกก็แม่นเรียบร้อย หาซิมเบิ่งค่ะ ผักอีตู่ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว
สุกไปแล้ว
ตาแซ่บปะพี่น้อง สุกแล้ว สิใส่อันนี้เดี๋ยวค่อยเย็นไง บ่ซั่นกินปากโหงหมดซะเสริม หอมนี่เนาะล่ะเนาะ ต้องเป็นแนวแกงโลดเด้อพี่น้อง ดอกผักติ้วติ มื้อหน้าไปเอามาหลายๆ ใส่ดอกผักติ้วหลายๆ ไง พูดน่ะ มา มา มากินข้าวนำกันค่ะ
นี่พี่น้อง
ได้ก้อยกุ้งแซ่บๆ อีกค่ะ มาเด้อบัดนี้พี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันบัดนี้พี่น้อง ซดแกงปลาฮ้อนๆ
ครับ
กับก้อยกุ้ง
จำไว้นะ แค่นั้น
ดังเลย
จำเลยกับเผ็ด
ก้อยกุ้งเต้น เพราะว่าในกุ้งบ่เต็ม ผมแดง
มันไม่แกงผสมไหมล่ะ น้ำมัน
ได้บักขาม ได้บักขามหน่อยนึง แต่ว่าต้นส้มอย่าไปใส่บักขามเด้ ส้มให้ได้ผักติ้วนะพี่น้อง ต้นนี้บ่ถือว่าส้มหลายเนี่ย หน้าฝนปีนี้
เดี๋ยว
ไปงานอนุสาวรีย์ซื้อมาไว้นำอยู่ คือไปปักไว้นะเขาจะตีหาต้นนะพ่อเนาะไว้เด่น
อีหยัง
ผักติ้ว อุดานะทงเมเจียมเนี่ยเห็นปะ เขาไม่ค่อยได้ไปโฮมน้ำเขาต้องปลูกหน้าฝน ดอกมันเป็นอย่างพุดๆหน่อยนึง
ปลาไข่มดแดงเนาะ
ป้าหนึ่งได้บอกว่าแซ่บ นี่อย่าง อ๋อผักไห้ป่ะ
แล้วอ่อนดี
อ๋อ ถ้าเป็นแต่พันเนี่ยเป็นหน่องมันก็
เขาเมียงมา
ต้นไหนไม่ง่ายเลยเนาะ
ก็เห็นแล้ว
บ้า ซ้ำนี่กันยังแซ่บเยอะ พันเมียงเนี่ยใบหนึ่งงามนี่ ตำปลาแดกเนาะนัวๆปะเนี่ย กินข้าวอิ่มแล้วสิไปล่อหาขี้เหล็กกับเห็ดก็ พี่น้องมันต้องแกงขี้เหล็กมั้ง
ก็กุ้งซ้ำ
ใบแง่เป็นกับหอมไปอีกแบบเนี้ย มันจะถึงลูกอันกิน บางหายหลายขึ้น น้ำพริกหนุ่มแมงดาจับเจ้า น้ำบะอึดเนาะย้ำเนี่ยเพราะกับมีกุ้งขายตลอดพี่น้อง กรอบเดียว แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ปลานิลกับมัน ตัวน้อยๆเนาะซื้อตัวน้อยๆเด้อนะ ไม่ต้องซื้อตัวใหญ่ ผักติ้วหน่อยโพด มือหลายๆเขาบ่แกงเนี่ย เราไปซุปเส้นนั่นหมด
ครับ ผมเมื่อไรดีเนาะ
ก้อยกุ้งกับแซ่บแซ่บพี่น้อง ก้อยแซ่บประกอบ อันนี้แม่เฮ็ดเด้อค่ะ ลาบไปขายเนาะ
เอากุ้งเหรอ
รู้สึกครับ ในหมู่บ้านก็เฮ็ดแนวกินขายหลายเด้พี่น้อง ว่ามัน7-8 ล้านแล้วบ้าง
ประมาณ
เฉพาะอาหารกันอันนี้ก็ เฉพาะกับข้าวยามมื้อแลงนี่นะ บ่รวมร้านแบบร้านตำบักหุ่งตำหุ่ง บ้านไง ให้แซ่บบ่อึดลูกค้าหรอก จังว่าเราเสริมว่า เฮ็ดหลายอย่างไปกะศูนย์เปล่า คันเฮ็ดบ่แซ่บ เฮ็ดแนวเฮาถนัดแล้วเฮามั่นใจว่าแซ่บเลยพี่น้อง พี่น้องก็ได้ยินว่าปลาตัวเดียวเน่าหมดของ แม่นแท้ จากปกติก็เห็นแนวอยู่ในกินแซ่บๆตามที่ย่างแนวทางแนวถนัด
ลองเบิ่งก็ได้ติ
ลองเบิ่งอันนี้ก็น่ายังไม่เคยเห็นจากเทื่อไปเฮ็ดบ่ถึกสูตรบ่ถึกหลักบ่เนี่ยบ่แซ่บ แปวแววแววผลกับซากันเลยมันเดี๋ยวไปซื้อเด้อบ้านอีไหนอ่ะ
นี่กินบ่แซ่บเด้อ
ให้มันกินบ่แซ่บ มันจะสูเฮ็ดแนวเก่าแม่นบ่ คิดอยากนี่คิดอยากนี่ ซื้อแล้วมันก็น้ำเนแซ่บ คือเก่า เพราะว่าคือบ้านเราเสื่อมนี่แหละยกกรณี เป็นอย่างก็บ่เห็นแนวกินอาหารแปลกๆ มันไม่คนเสือ เมนูอาหารแบบกับข้าวไทยๆหน่อย
ได้เหมือนกันมัน
ไปซื้อในบ้านเลยหลาย แล้วคนก็ยัง ไม่อย่างเก่า ขนาดว่าแซ่บตั้งแต่เขาก็บ่เหลือ บ้านล่างค่าก็ยังถือตีอยู่ โอ้ยบ่แซ่บนี่อหย่างสินะ
แซ่บร้านไผร้านมัน อิ่มครับพี่น้องแซ่บ
มันเป็นกระแซ่บ บอกพี่เขาขัวเขาเหลืออยู่มันบ้าง ไม่ได้ขัวไปปะ เพื่อบุญ เอาพริกอีกซิปมึง แซ่บพี่น้อง กินแล้วก็อิ่มมาเป็น
ปลาพอดีนะ
ปลามันกระดอนนะ
แดดบ่หมดเลย
ปลากระสังหนองคายน่ะหลายเด้อค่ะ ทางพาณิชย์หนองคายเพิ่นกะฝากมาอยู่ ประชาสัมพันธ์ปลากระสังหนองคายเฮาเนี่ยหลายหลาย แต่ละหมู่บ้านมีหมด แถบแม่น้ำโขง แล้วก็เป็นปลากระสังที่แซ่บ ฮะ
อันนี้ส้มแซ่บบ่ ใส่ข้าวแกงเนาะ
เมนู เห็นมันกินได้กินแบบกินยาอีกเมนูหนึ่ง กินเล่นดอก ตำบักงิ้ว เคยกินแต่น้อยพุ้นนะ ถามว่าเคยกินบ่ สาวเฉิ่มเคยกินอยู่เด้ ตำบักงิ้วเขาตำคือบักอันกล้วยน่ะ ใส่บักเขือคืน ใส่บักเฟือง
งิ้วน้อยบ่
ใส่บักขามเปียก คิดอยากอยู่เด้พี่น้อง มื้อหน้าไปหาบักงิ้วเนาะ อยู่ไสบุซุมื้อเนี่ย
งิ้วยังหายากอยู่
<laughs> สำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ พาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำมื้อเนี่ยค่ะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแซ่บๆ สู่พี่น้องกิน แนวกินพื้นบ้านเฮาคือเก่าเนาะค่ะ อาหารพื้นบ้านแซ่บๆ คือเก่า จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ